สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับผมตัว Revo สองพันสิบแปด นะฮะตัวนี้แปลงเป็นตัว Rocco นะครับผม แต่มีโจทย์อยู่ที่ว่านะฮะตัวนี้ทำแก้มข้างนะครับผมให้ต่อกับตัว คิ้วล้อเดิมนะฮะของตัว Rocco สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะให้รับกันกับตัวคิ้วล้อเดิมนะครับผม ซุ้มล้อเดิมก็คิ้วล้อเดิมนี่สามารถที่จะใส่กันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะสวยงามแบบนี้นี่เองนะครับผมตัวกันชนหน้านะครับผม เป็นงานสร้างใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวกระจังหน้ากับอกด้านหน้านะครับเป็นของตัว Rocco สองพันยี่สิบนะครับผม ดูความเนียนนะครับผม เก็บงานละเอียดทุกเม็ดนะครับ ไฟตัดหมอกเดิมนะครับผม มาพร้อมกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟหน้าตัวท็อปนะครับผม Rocco แท้นะฮะ นี่นะครับผม จะพาไปดูใกล้ๆกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวงานสีนะฮะตัวคิ้วล้อนะครับผม แล้วก็ตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะและตัวกระจังหน้านะครับผมมาพร้อมกับตัวสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ยังมีตัวคิ้วด้านบนนะครับเป็นคิ้วฝากระโปรงดำด้านเช่นเดียวกันนะครับผม สวยงามมากนะฮะ สำหรับคนที่อยากจะแปลงเป็นตัว Rocco สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ ไม่อยากได้คิ้วล้อเดิมคิ้วล้อใหม่นะครับผมอยากจะใช้ตัวคิ้วล้อเดิมนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถึง หล่อๆเนียนๆนะครับผม ประหยัดงบไปอีกเยอะเลยนะฮะสำหรับตัวคิ้วล้อตัวใหม่ที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม นะฮะไปดูด้านหลังกันว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะ ส่วนตัวด้านหลังก็ยังใช้คิ้วล้อตัวตัวเดิมนะฮะ Rocco สองพันยี่สิบเอ้ยสองพันสิบเก้านะครับผมแล้วก็ตัวไฟท้ายนะฮะที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมจะเป็นไฟท้ายอ่า Revo สองพันยี่สิบนะครับผม สวยงามมากนะฮะรอบคันเลยนะครับผม เรียวๆกันเลยทีเดียวนะครับเพิ่งเสร็จวันนี้วันแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันไปนะฮะคิ้วล้อด้านหน้าด้านหลังนะฮะยังใช้เป็นตัวสองพันสิบแปด สิบเก้าอยู่นะครับผม เป็นของตัว Rocco เดิมนะครับผม ส่วนตัวแก้มข้างนะฮะเป็นงานสร้างนะครับผม กันชนด้านหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับผม ไฟหน้าใหม่โปรเจคเตอร์นะครับผมตัวท็อปนะครับผม LK Auto จัดให้นะครับท่านใดสนใจนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมยังท่านใดสนใจติดตั้งนะครับติดต่อได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe LK ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ